สองฟ้าพาเพลิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้คำก็จะมารีวิวสวนผักอีกที่หนึ่งของคำครับ จะเป็นที่ข้างๆบ้านครับ นี่ฝั่งตรงข้ามบ้านครับไปกันเลยครับ ก็จะอยู่ตรงนั้นครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับนี่นะครับทุกคนเข้ามาก็จะเป็นต้นมะเขือกับต้นพริกนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นพริกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือครับทุกคน ต้นนี้ปลูกก่อนต้นนี้ค่อยปลูก นี่ครับต้นนี้นะครับที่ปลูกก่อนแล้วค่อยต้นนี้ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ เอาไป ก็จะตัดออกมาเอาไปปั่นหยวกกล้วยนะครับก็ต้นกล้วยคามครับใหญ่มาก ก็ปลูกมานานแล้วครับทุกคน อ๋อลืมกล้วย ป๊าป๊าถ่ายรูปกล้วย แล้วก็อันนั้นเยอะ ไปป๊าป๊าเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปดูผักที่คำปลูกกันเลยครับไปครับ นี่ครับข้างใน นี่ครับถั่วฝักยาวอันนี้ ส่วนอันนี้ ถั่วฝักยาวกับแตงกวานี้จะปลูกมาตั้งแต่แบบใส่เมล็ดเลยครับ นี่ อันนี้จะเป็นแตงกวาครับนี่ แตงกวาจะมีแบบเนี่ยครับเห็นไหมครับเป็นลูกแบบนี้แล้วก็จะเป็นดอกสีเหลืองครับ นี่นะครับก็จะเป็นผักคะน้านะครับทุกคน ส่วนตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นผักกวางตุ้งนะครับ นี่ครับก็เพิ่งรดน้ำไปเองครับ นี่ ส่วนต้นนี้นะครับต้นข้างหลัง
อย่าเพิ่งพูดสิ
ส่วนต้นข้างหลังนี้นะครับก็เป็นต้นบวบนะครับทุกคนกำลังเลื้อยขึ้นเลยครับทุกคน นี่ต้นนั้นนะครับก็ชิดกำแพงไปแล้วชิดหลังคาไปแล้วครับ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นแตงร้านครับทุกคน
ว้าว เพิ่งออกยอดเลยครับ ต้นกล้า
ใช่ต้นเล็กๆเอง
ไปดูกันนะครับ
ผักที่คำปลูกนะทุกคนก็คำไม่ได้ใส่สารเคมีนะครับจะเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะทุกคน นี่ ไปดูกันนี่ครับก็จะเป็นผักกวางตุ้งนะครับที่ใส่กระถางหมดเลยนะทุกคนทั้งหมดนี้ เราไปดูข้างนอกกันเลยครับทุกคนไปครับ นี่ครับส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นมะนาว นี่มะนาวอันนี้เป็นมะนาวที่น่าจะเพิ่งออกนะครับ ตัวนี้ก็ออกงานได้แล้วอันนี้ครับประมาณ ไม่กี่วันออกครับ โอ้ต้นนี้ลูกนี้ใหญ่มากเลยทุกคน นี่ใหญ่กว่ามือค่ะอีกครับ ส่วนแถวนี้ครับก็จะเป็นข้าวโพดไปเลยครับทุกคน ต้นกล้วยนะครับที่เพิ่งออกเลยครับทุกคนที่เพิ่งขึ้นครับ เพื่อนคำก็ได้พามาชมสวนของคามแล้วนะครับทุกคน ถ้าสมมติใครอยากเห็นนะครับตอนที่ผลผลิตโตขึ้นแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย